นี่น่าจะเป็นการกลับมาเล่น Mobile Legends ครั้งแรกของผมในรอบ 8 ปี
แง่
วันนี้ผมก็อยู่กับทีมงานเดอะเป็ดนะครับ คุณอุ้ยแอนดิวเบียร์แล้วก็เป็ดน้ำครับสวัสดีครับทุกคน
อีจู
ดีครับ
ก่อนหน้าที่ RoV จะเข้านะครับ ผมเคยเล่น Mobile Legends มาก่อนเมื่อ 8 ปีที่แล้ว คุณอุ้ยเคยเล่นปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ แอนดิวเคยเล่นไหมตอนนั้นเล่นตัวอะไรจำได้ปะ
เคย ไอตัวที่มันเตะฟุตบอลอ่ะ
เอ้ยเออว่ะคุ้นจำไม่ได้มันชื่ออะไรไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ
เออ
แล้วเป็ดน้ำเคยเล่นไหม
เคยเล่นครับพี่
ตอนนั้นเล่นตัวอะไรครับจำได้ไหมครับ
ตอนนั้นเล่น carry ตัวยิงไกลๆผม
หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานครับวันนี้เราจะมาลองกลับมาเล่นอีกครั้งดูมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่ได้อ่านอะไรมาสักอย่างเลย ทุกอย่างจะคือความเรียวทั้งหมดเชิญรับชมครับไปในเกมกันดีกว่าคุณด้วยทุกคนอุ้ยแล้วเรากด5เราเจออุ้ยเจอแมทแล้วเจอแมทแล้ว อุ้ยประเทศอะไรอ่ะ
เอ้ยเราเจอศรีลังกา
เราจะมีโอกาสเจอประเทศเพื่อนบ้านเยอะนะครับเล่นเกมนี้เพราะว่ารอบๆโซนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเยอะเลยทีเดียวนี่อ๋อผมเลือกเลนกลางเอาเวกซาน่าละกันเดอะเป็ดนะครับเลือกเป็นเวกซาน่านะครับส่วนแอนดิวเลือกเป็นอันฟ่านะเท่จังเลยเหมือน แบบมีชุดกงชุดเกราะด้วย แล้วก็เป็ดน้ำเล่นตัวอะไรไม่รู้เท่จังวะเกมแรกของพวกเราจะเป็นยังไง
เฮ้ยคุณผมโดนลุมสองตัว
กำลังไปอ๋อเลนล่างเขายิงกัน2คนนะครับคุณดุ้ยผมมา
วิวิวิปิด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 
ปิด ผม slow ให้ ปึ๊บ
อันเอ้าตัดไปโดน
แล้วผม AOE
อีอี
ตีอยู่ตีอยู่อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิด
อี เอ้ย
ติดโจ
เจ๋งเจ๋งนี่กดไลค์ให้เลยกดไลค์
เฮ้ยโดนนะโดนนะโดนนะต้องออกไปเลย
เออเยี่ยม
ไปด้วยไปเราเคลียร์กลางเราไปแก๊งเรามีประสบการณ์การเดินเกมมาก่อน
อืม
ฉันเคยเล่นเกมประเภทนี้มาก่อน
นิ่งไว้
แต่ความเฟี้ยวของผมมันเฟี้ยวมากกว่านี้ดูผม ออกมาซะ ลุยมัน
พี่เดี๋ยวว่าทำไมแล้วเนี่ย
ไงเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะ เอามัน
เอ้ย
เอามัน
มีเรียกไททันด้วย
กลับมานี่ เทศบอลยักษ์โคตรเฟี้ยว ดูดิปกติเกม
มี
Mobile Legends เขาเดินคู่กลางกันหรือว่าเดินเลี้ยง carry ครับ มีใครทราบนี่สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะ พวกเรานี่มือใหม่เพราะว่าเราเกมแรกมาแล้วผมซีซีอุ๊ยไม่โดน
นะครับ
และจังหวะนี้ผมเรียกไททันออกมา ไปเลยอเลน เอเลนเยเกอร์
ถึง ถึงมัน
ไททันจู่โจม
โอ้
เลนบนเป็นไงบ้างครับแอนดิวครับ
7ตัวแล้วครับ
โหโหดจังไง
ตายนะครับ
เอาตะเดี๋ยว
อ๋อ
<laughs> 5-4 เหม
กูจะโดนมอนฆ่าแล้ว
ผมมา จังหวะนี้วาง ก็ตุ้มใส่ โดนไหมไททันโอ้ยผมจะตายคุณด้วยเอื้อ
เฮ้ย ยืนมอบแบบสภาพ
เล่นเกมแรกก็โดนป้อมตีตายซะแล้ว ผมว่าตีแม่งแบบว่าเรียกไฟได้ดีนี่ไงแล้วก็ บึ้มต่อโอ้โห
โอ้ย
เอาเรื่องจัดๆวนปิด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 ตัวนี้แล้วกันไอ้เวกซาน่าเวกซาน่า
โอ
เฮ้ย้ผมจะเมกาแล้วเนี่ย
ย
ใครจะเมก้า อ่ะเรียบร้อยยอมแพ้เลย
มีคนรักผม
<laughs> เราตีสีลังกาแตกไปเรียบร้อย
เย้
เนี่ยความสนุกของ Mobile Legends
นี่ผมได้บ้าคลั่งด้วยเนี่ย
เฮ้ยบ้าคลั่งว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองซื้อตัวละครเดี๋ยวผมดูก่อนว่า tier list เลนกลางนี่ไง tier list โอ้นี่ mid lane tier S เลยนี่นะครับผมเพิ่งซื้อนี่มานะ จูซินมาแต่ต้องปลดล็อกที่ rank Master ก่อนนะถึงจะเล่นได้นะครับคือไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ ดูดิต้องปลดล็อกก่อนนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูผมไม่เชื่อแต่ตัวเนี้ยน่าจะเล่นได้เลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่ใน rank นี้แล้วเดี๋ยวผมซื้อไอ้ผมแดงนี่แล้วกัน มันจ้าบดีไปกดซื้อเลย ลุยไม่ฟงไม่ฝึกอะไรทั้งนั้นลุย ผมว่าจะเอา mage ที่โหดที่สุด tier โหดที่สุดมาเล่นให้ทุกคนดูซะหน่อยเล่นไม่ได้จริงด้วยครับมันเขียนว่าล็อกอยู่
มา
ไม่ไรผมเล่นนี้ก็ได้ จูเลียน เฮ้ยตัวนี้มีคูลาปิก้าด้วยแล้วใส่ skin บวกพลังเวทด้วยว่ะเกมเนี้ย
ฮะ
บวกพลังเวท8ถ้าใส่ skin เชโตโคตรเฟี้ยวคูลาปิก้าไปพวกเราคนไทยเราไปกอบกู้เอกราชกันอีกครั้งดีกว่าผมมาไงมันบอกว่า 4-4 แล้ว 4-4 จริงเรียบร้อยเรียบร้อย1ตัวปึ๊บปึ๊บหวดหวดปรับเข้าให้แล้ว ล็อกไม่ทันอ๋อเป็นโซ่ คล้องคอ เดี๋ยวหาเหยื่อหาเหยื่อลงกัน ดูความแรงผมนะปึ๊บอุ้ย
ตาย
ล็อกใส่ครับแล้วท่าหนึ่งครับท่าหนึ่งปรับ ปรับ
แอคนี่เกมเลย
ล็อกแล้วก็
อุ้ย
main วะตัว main ผมวะตัวนี้ผมได้ยินมาว่า Mobile Legends เป็นเกมที่เน้นบวกนะครับผมว่าเน้นการ fight เป็นหลักนะที่มาแล้วน้อง อยู่ไหนจ้าแล้วล็อกใส่เพื่อที่เรียบร้อยที่มาจังหวะนี้พี่พุ่งใส่ปรับล็อกใส่แล้วปุ๊บ โอ้โหไม่มีใครหยุดได้แล้วครับแล้ว2ตัวแบบนี้จะไหวหรือเปล่า แล้วเข้ามาจังหวะนี้ปรับโอ้ยโอ้ยเด็ดเด็ดอุ้ยไม่ได้ขยับ ลองเปลี่ยนท่าบ้างชุบชุบปึ๊บปึ๊บชุบตายซะ3 2 1พี่มาจังหวะนี้ปั๊บล็อกใส่แล้วปุ๊บ ไหลเป็นน้ำ มีคนมาหวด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 อ่ะยอมแพ้เลย
เอา
มีแต่คนยอมแพ้ ผมว่ามันโหดเกินว่ะกดอีกสัก10 เกม ผมเจอตัว main ผมแล้ววะ ผมว่าเนี่ยแหละ main ผมแม่งไวมากเดินเกม
มันมี skin คิรัวด้วย
skin คีรัว ขออนุญาตไปดู skin คีรัวครับและ skin คีรัวนะฮะนี่ครับนี่คือ skin Hunter x Hunter นะที่กำลัง collab กันอยู่ตอนนี้นะครับผมมีตัวที่ผมเล่นอยู่ด้วยนะคือคูราปิก้านะครับ ผมอยากได้ว่ะคูราปิก้า
ที่เห็นมีคำว่าจุ่มนะ
10 หน
10 หน
10 หนจัดไป10 หนปึ๊บ ชึบ การสุ่มคุราปิก้า ไปกันต่อไม่ยอมแพ้คุราปิก้าไป เฮ้ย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  และ เกลือเนี่ยโคตรเกลือเลยและใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าลืมนะครับไปกดไลค์รูปผมนะครับในโพสต์นี้นะของ Mobile Legends นะครับหากรูปผมมีการไลค์สูงสุดนะครับผมจะได้เป็นสตรีมเมอร์คนแรกในประเทศไทยที่มี emote ในเกม Mobile Legends เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ
ได้กี่ที
ไปอีก อะไรวะเนี่ยโอ้700อยู่เลยอะไป เฮ้ยหรือว่า โอเค เรียบร้อยการันตี 1,200 แต้มนะครับกับคุราปิก้าของผมกดแรกไปเย้ฉันมีคุราปิก้าแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันเกลือมากๆเกลือว่า
制約と制約。これは
ไปลุย และนี่คือการ ลงแรงครั้งแรกของผมนี่จูเลียสมาแล้ว ฉันจะไปเลนกลาง
โอ้ยโคตรเท่
เฟี้ยวจัดโอ้โห skin เฟี้ยวจัด ยกโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยโซ่ มันเป็นโซ่ไอ้นั่นน่ะไอ้ ulti มันกลายเป็นโซ่แบบ โซ่ที่มันล็อกตัวแล้วผมมาไง คุราปิก้ามาไงปรับเขาให้ล็อกและท่าหนึ่งเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ผมออกล่าเลยแล้วกันผมว่าผมโหดมากพอที่จะล่าทุกคน มันมีคนอยู่ในนี้มาเดมาเดแล้วไงอะมาเดแดดล็อกใส่แล้วปึ๊บท่าหนึ่งปึ๊บกดไอเย็นใส่แล้วทุบต่อ อุ้ยผมจะโดน ผมโดนงัดแต่ว่าผมหนีออกมาได้ผมแดดหนี สุดยอดว่ะ มันมีคนอยู่แถวนี้ผมเห็นแวบๆผมเห็นแวบๆแล้วผมล็อกด้วยโซ่ของใจละอันติปับเรียบร้อย ค่าอย่างมากเหยื่ออารมณ์อยู่นี่นี่เองสวัสดีจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า3 2 1ปึ๊บแล้วล็อกศอกแล้วปุ๊บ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 เรียบร้อยเก็บอีก2ไปดูท่าวับ เชี่ยอย่างเฟี้ยว ปึ๊บ เท่จัด พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง มันจะล็อกเราระวังด้วยไอ้ต้นไม้ solo queue ชึบชึบล็อกแล้วปรับ เดือดเกินเดอะเป็ด แต่ฉันมาในจังหวะนี้อุ้ยแล้วแรงจัดจัด จะเอาปะล่ะยอมได้นะ เจอล็อกใส่เป็นไงล่ะเจ็บปวดรวดร้าว ไป จะทำอะไรจ๊ะ ขอฮิวหน่อยอุ้ยป้อมแม่งไม่ได้จริงวะป้อมแม่งของจริงวะ
<chuckles> อย่าดูถูกป้อม
ไปไหนจ๊ะต้นไม้ เหมือนต้นไม้โดดไปดิ จบไปซะแรงเกมแรกของเรา โหดเกินว่ะ แต่ผมว่าผมเล่นกลางสนุกกว่าวะ เล่นป่ามันเหมือน มันต้องฟาร์มอะ แบงค์เอดีแล้วไปด้วย โอเคครับผมและนี่ครับก็คือการเล่น Mobile Legends ครั้งแรกของผมนะกลับมาเล่นในรอบ 7-8 ปีนะ8 ปีเลยนะครับที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับก็กลับมามีอะไรที่ผมไม่รู้อีกเยอะเลยแต่ว่าผมว่าความนัวความมันก็ยังคงอยู่นะเป็นเกมที่เน้นความนัวความมันแบบสุดๆเดี๋ยวไว้ผมขอแอบไปกด rank ไปเก็บ rank ของผมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับอยากให้ผมลองอะไรหรือมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับ Mobile Legends นะครับสามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย